สวัสดีค่ะ ช่องพลายบุญเหลือแม่วงเดือนนะคะ สวัสดีนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ ดูสองแม่ลูกนะคะทำอะไรกันนะคะ ดู ลองพาคุณแม่นะคะ มาหาน้องอ้วนดูนะคะ ว่าอาการจะเป็นยังไงนะคะ จะยังติดแม่อยู่ไหม พี่ควานเรียกแล้วจะฟังไหมจะมาไหมนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เอามาหากันแค่แป๊บเดียวนะคะเรื่องที่น้องจะเรียนจบตอนไหนแม่ควานยังไม่ทราบนะคะ ไม่ทราบ ที่แน่นอนก็คือยังไม่ทราบนะคะ วันที่แน่นอนนะคะ อันนี้ก็ลองปล่อยมาหากันดูนะคะ พาคุณแม่มาหาน้องบุญเหลือนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็อ้อนกันคิดถึงกันนะคะ เป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ ของช้างนะคะ ก็เอากล้วยเอาอะไรนะคะ มาให้เขากินนะคะ ดูเชิงค่ะ ดูเชิงว่า หลังจากที่เรียนแล้วเนี่ย วิชาเนี่ย ได้เข้ามาในได้มาเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนนิสัยของน้องบุญเหลือบ้างไหมนะคะ กล้องก็อาจจะเบลอๆบ้างนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ กินนะคะ วนไปวนมาเดินไปเดินมานะคะ ตามสไตล์นะคะ ตามสไตล์น้องอ้วนน้องอ้วน สายชิลนะคะ กินไปด้วยอ้อนแม่ไปด้วยนะคะ ยังคงสเต็ปเดิมก็คืออ้อนแม่นะคะ ชอบอ้อนแม่นะคะ เป็นลูกชายที่ขี้อ้อนนะคะ ไม่ให้แม่รักได้ยังไงใช่ไหมคะ รักแบบหัวปักหัวปั๊มไปเลยนะคะ <laughs> ติดกันงอมนะคะ ติดกันงอมมากนะคะ ช่วงนั้นนะ พอน้องมาเข้าเรียนแล้วก็เดี๋ยวเอามาลองดูนะคะ ว่าเขากลับมาหากันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ดู ส่วนเรื่องที่ว่าน้องจะเรียนจบเมื่อไหร่ ถ้าแม่ควานทราบแบบวันที่ชัดเจน เดี๋ยวแม่ควานจะบอกอีกทีนึงนะคะ กินอร่อยเลยนะคะ โอ้ คิดถึงกันน่าดูเลยนะคะ ปกติแล้วเขาจะไม่ค่อยนิ่งอย่างนี้นะคะ พอมาโรงเรียนแล้วก็เหมือนก็จะนิ่งๆขึ้นเนาะ ปกติน้องอ้วนจะไม่ค่อยอยู่นิ่งนะคะ ก็จะ ดุกดุกดิกดิกเดินไปเดินมานะคะ สำรวจพื้นที่นะคะ คืองานของเขานะคะ แต่พอมาโรงเรียนแล้วก็โอเคขึ้นนะคะ โดยรวมที่แม่ควานดูนะคะ ตอนนี้นะคะ <laughs> แม่ควานก็ไม่ได้เก่งเรื่องช้างนะคะ แต่ดูแล้วน้องไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่นะคะ แต่ก่อนดื้อมากเลยนะคะ ถ้าเราปล่อยอย่างนี้นี่น้องจะวิ่งนะคะ วิ่ง โอ้ ต้นกล้วยนี่คงจะไม่เหลือค่ะ น้อง น่าจะวิ่งแล้วก็ เอาใช้งวงดึงนะคะ ป่านนี้ต้นกล้วยนี่ราบหมดแล้วมั้ง <laughs> แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ เป็นเด็กดีใช่ไหม เขาเป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังคุณครูนะคะ คุณครูก็ใจดีด้วยนะคะ น้องอ้วนนี่ติดคุณครูมากนะคะ <laughs> ติดคุณครูนะคะ น้องอ้วนนี่ ปล่อยเขาแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวก็จะพาคุณแม่กลับไปลงช้างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็น้องบุญเหลือก็อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือบริเวณบ้านของพี่ควานของน้องบุญเหลือนะคะ น้องอ้วนเขาจะอยู่แถวแถวนี้แหละค่ะ บริเวณที่ผูกน้อง เวลาน้องเรียนเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะเห็นน้องเดินนะคะ พี่ควานแล้วก็คุณครูจะพาน้องเดินนะคะ แต่ว่าแม่ควานไม่ได้ถ่ายนะคะ คุณครูเขาไม่อยากให้ถ่ายนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะ ก็ อีกแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหมมีแต่คนมีคนยืน <laughs> ดูพฤติกรรมนะคะ ของน้องบุญเหลือว่าจะยังไงนะคะแม่ควานก็ถ่ายคลิปมาให้ชมสั้นๆนะคะ ว่าหลังจากไปโรงเรียนไม่เจอกันนานเนี่ย พอเอามาเจอกันจะเป็นยังไงนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ นิ่งๆนะคะโอเค เหมือนจะโตขึ้นแล้ว เหมือนรู้เรื่องขึ้นแล้วนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ น้องโอเคขึ้นนะคะ นิ่งขึ้นค่ะ เก่งแล้วเก่งแล้วนะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ส่วนรายละเอียดอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยที่แม่ควานไม่ทราบแม่ควานก็บอกไม่ได้นะคะแม่ควานก็จะบอกเท่าที่ทราบนะคะ ถูคันคันดูถูดากแม่โอ้โหคิดถึงช่วงเก็บเกี่ยวความสุขนะคะ เดี๋ยวแม่ควานไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ